สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายบุ๋มสิพามาต้มดอกผักติ้วงามๆ พี่น้องเนี่ย แล้วก็ผักอีตู่ ข่าตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะ ยายบุ๋มสิต้มดอกผักติ้วใส่ปลาข่อหรือว่าปลาช่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คั่วแล้วล้างแล้วดีเลยพี่น้อง พวงไข่หน้าท้องเพิ่นก็มีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยายบุ๋มว่าสิต้มใส่ดอกผักติ้วอ่อนๆ มื้อเช้าไปเก็บมาได้งามหลายพี่น้อง มาพี่น้อง บัดนี้ยายบุ๋มสิพามาต้มเนาะพี่น้อง ต้มแซ่บๆ อันดับแรกเลยจ้ะ ยายบุ๋มสิใส่ข่ากับตะไคร้ใบบักกูดก่อนเนาะ ใส่ลงไปพี่น้อง ค่อยใส่หอมแดงใส่อิหยังนำหลัง เฮาใส่เพื่อไปดับกลิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต้มแซ่บๆ พี่น้อง ประมาณนี้เลยพี่น้อง หลังจากหั้นเฮาก็สิมาเด็ดผักติ้ว อันนี้เฮาก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ยังแต่ใบอีตู่พี่น้อง เด็ดเลยพี่น้อง เตรียมพร้อมไว้สำหรับใส่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิ เครื่องเคียงเฮาก็เตรียมไว้พร้อมแล้วเนาะเพื่อพี่น้อง พอน้ำเดือดแล้วเด้อจ้า ก็สิใส่ปลา มีฮอดไข่เด้อพี่น้อง อย่างคักเลยล่ะพี่น้องเอ้ย สิตักใส่ไปเลยเด้อจ้า เฮาก็สิใส่ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าห้ามคน ให้ปิดฝาหม้อไว้ ถ้าคนนี่เพิ่นจะเฮ็ดให้แบบมีกลิ่นคาว ถ้าเฮาต้มยาวนี่สิบ่มีกลิ่นคาวพี่น้อง ปิดไว้ซะก่อนเนาะจ้ะ จักหน่อยค่อยมาเบิ่งจ้ะ เฮาก็ไปเตรียมเครื่องถ่าเนาะจ้ะ พอใกล้สุกแล้วเด้อจ้า สิมาปรุงเครื่องพี่น้อง ก็สิมีใส่เกลือนิดนึงค่ะ แล้วก็ผงแป้งนัวค่ะ น้ำปลาร้าจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้ำปลาร้านี่ต้มสุกมาแล้วเด้อจ้ะ ใส่แบบประมาณหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีหอมแดง หอมแดงที่เฮ็ดไว้หน่อยหนึ่ง ใส่เข้าไปพี่น้อง สักพักหนึ่งเฮาปรุงรสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาค่อยเอาผักติ้วลง กำลังฟดเลยเด้อพี่น้อง ปรุงรสดีหน่อยหนึ่งพี่น้อง นี่เลยจ้า จักหน่อยก็สิได้ที่แล้วนะจ๊ะเนาะ ต้มปลาก็เริ่มสิสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บัดช็อตเด็ดเด้อจ้า ผักติ้ว ตามฤดูกาล ปีหนึ่งสิได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้อง จั่งสิออกดอก ใส่กับต้มปลาข่อพี่น้อง เอาความส้มของผักติ้วเฮ็ดแทนบักขามพี่น้อง ใส่จั่งใดก็บ่ส้มพี่น้อง ใส่จั่งใดก็ส้มพอดีใบผักติ้วนี่ ส่ำนี้ก่อนเนาะ บัดนี้เฮาก็คนพี่น้อง คนจักหน่อย คนแฮงบ่ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเปื่อย พอผักติ้วยกจักหน่อย เฮาก็วางเนาะพี่น้องเนาะ ตบท้ายด้วย อันนี้คือใบนางรัก หรือผักนางตู้เด้อพี่น้อง ใส่จ้า ใส่เข้าไปจักหน่อยพี่น้อง อีกจัก 5 นาทีพี่น้อง มาตักเสิร์ฟ ปิดฝาไปก่อนนะจ๊ะ อีก 5 นาทีเฮาก็กินได้แล้ว ต่อไปนี้ยายบุ๋มก็สิเตรียมถ้วยเด้อจ้ะ กินข้าวนำแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ ได้เวลาสุกแล้วจ้า ตักเสิร์ฟพี่น้อง ต้มปลาข่อใส่ผักติ้ว มา ตักจั่งใดดีเนาะ โอ้ พี่น้อง คักขนาดว่ะ มีฮอดอันพวงไข่พร้อมเด้อจ้ะ สิประมาณนี้เลยจ้า ต้มปลาข่อบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ย พวงไข่แหม พี่น้องเห็นบ่จ้ะ เป็นตาแซ่บขนาด ไปเด้อ กินนำกัน น้ำใส่จักหน่อย แซ่บคัก เด้อ กินข้าวนำกันจ้า